สวัสดีค่ะ มาดูดวงกับปูนะคะ วันนี้ก็จะมาในคำถามพิกาการที่ว่าแฟนเก่าเขาคิดอย่างไรกับคุณณตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณอยู่นะคะ เอาละค่ะ หลับตาตั้งสมาธินะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นเลือกไพ่กองที่1 2 หรือ 3 ได้เลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ มาดูกันว่าแฟนเก่าเขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้เขาน่าจะมีความคิดถึงคุณเป็นอย่างมากเชียวละค่ะ เพราะว่า เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย จริงๆแล้วคุณเนี่ยมีเสน่ห์มัดใจเขาได้อย่างร้ายกาจเลยทีเดียว แล้วก็ที่ผ่านถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูนิ่งเฉย ดูเงียบขรึม ดูไม่มีเสน่ห์ ดูไม่น่า อะไรดีอะ ดูไม่มีเสน่ห์ ดูไม่เย้ายวนใจอะไรเลย แต่มาถึงณตอนนี้เขากลับคิดถึงคุณมากๆ ว่าไอ้ความนิ่งของคุณเนี่ยคือเสน่ห์ที่น่าสนใจน่าดึงดูด แล้วก็ มัดใจเขาได้เป็นอย่างมากในยามที่เขาจากมานะคะ แต่ เขาคงจะไม่สามารถกลับไปหาคุณได้แล้วล่ะค่ะ อาจจะด้วยนิสัยด้วยพฤติกรรมหรือว่าการวางตัวของเขา ดูเหมือนกับว่าเขาจะมีคนที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีคนที่เขา เลือกที่จะคบหาอย่างออกหน้าออกตาแล้วคนหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ยังมีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆ และเขาก็ยังมีความคิดถึงคุณอยู่ เขาก็เลย ตอบสนองตัวเองด้วยการที่ แอบไปมีคนใหม่ แอบไปมีกิ๊กซุกกิ๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ ทีนี้มาถึงคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ณ ตอนที่ผ่านมาคุณกับเขาเหมือนกับคุยกันไม่ค่อยจะ เข้าใจ พูดจากันคนละภาษามาก แต่พอมาถึงณตอนนี้ เขากลับรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดมันถูกทั้งหมด ที่ผ่านมาเนี่ยคุณพูดถูกแล้ว เขาคิดอยากจะกลับมาหาคุณ แต่ปัญหาก็คือเขาก็น่าจะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ มีผู้หญิงคนอื่นอยู่ ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะ ปลดพันธนาการตัวนั้นออกไปได้ และถึงเขาจะกลับมา ถึงเขาจะมางอนง้อขอคืนดีกับคุณอย่างไร ก็ไม่น่าจะเป็นผลแล้วค่ะ เพราะว่าในความรู้สึกของคุณความสัมพันธ์ครั้งนั้น มันได้จบสิ้นกันไปแล้วนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ แฟนเก่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ไม่ค่อยลงรอยกัน พูดจากันไม่ค่อยจะเข้าใจ ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แต่พอมา ถึงณตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าคุณคือผู้หญิงที่เพียบพร้อมจริงๆ เพียบพร้อมกว่าใครทั้งหมด ที่เขาเคยเจอมา คุณมีครอบครัวที่อบอุ่น มีความอบอุ่น มีความเป็นแม่ มีความเป็นภรรยาที่เขารับรู้ได้ เขาอยากจะกลับมาณตอนนี้นอกจากเขาอยากจะกลับมาแล้วตัวเขาเองก็ น่าจะตอนอยู่กับคุณเนี่ยเขาน่าจะมีความสุขสบาย เงินทองไม่ขาดมือ มีความสุขมาก แล้วก็ทุกอย่างเป็นที่เชิดหน้าชูตาเมื่ออยู่กับคุณ แต่เมื่อณตอนนี้เขาเหมือนกับแทบจะไม่เหลืออะไรเลย เงินทองก็แทบจะไม่มีใช้ ถึงแม้จะมีครอบครัวดูภายนอกเหมือนกับจะมีความสุข แต่ว่าจริงๆแล้วเขาต้องพยายามที่จะ control ตัวเองและครอบครัวใหม่เป็นอย่างมาก เขาไม่ได้มีความสุขอย่างที่คนเห็นภายนอกเลยล่ะค่ะ เขาคิดอยากจะกลับมาแต่ก็ น่าจะยากนะคะ เพราะว่า คุณได้ตัดสินใจ ไม่ ตัดสินใจที่จะตัดเขาออกไปจากหัวใจแล้ว ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่